อะไรที่เคยตั้งเอาร่วมกันมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นวิบาก ร่วมกันทั้งในสิ่งที่เป็นคุณและในสิ่งที่เป็นโทษก็ตามทีนะ ก็บอกว่าขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ที่มีต่อกันและกัน
ที่มีต่อกันและกัน
แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน
ร่วมไม้ร่วมมือกัน
ตั้งเอาในสรรพสิ่งทั้งหลาย
ตั้งเอาในสรรพสิ่งทั้งหลาย
สรรพธาตุทั้งหลาย
สรรพธาตุ
ทั้งโลกิยะก็ตาม
ทั้งโลกิยะก็ตาม
โลกุตระก็ตาม
โลกุตระก็ตาม
จนกลายเป็นเป็นวิบาก
จนกลายเป็นวิบาก
ให้ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ต้องวนเวียน
ต้องวนเวียน
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
ขอประกาศสลับกาถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ที่มีต่อกันและกัน
ที่มีต่อกันและกัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
และสิ่งที่ร่วมไม้ร่วมมือ
และสิ่งที่ร่วมไม้ร่วมมือ
ร่วมจิตร่วมใจ
ร่วมจิตร่วมใจ
ร่วมวาจา
ร่วมวาจา
กันพูดเอา
กัน
กันกันพูดเอา
การพูดเอา
ตั้งวาจาเอา
ตั้งวาจาเอา
ในสิ่งใดๆร่วมกันมา
ในสิ่งใดๆร่วมกันมา
หรือมีความคิด
หรือมีความคิด
มีความดำริ
มีความดำริ
ในการตั้งเอา
ในการตั้งเอา
ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ร่วมกันมา
ร่วมกันมา
หรือการลงไม้ลงมือ
หรือการลงไม้ลงมือ
ร่วมกันกระทำร่วมกันกระทำ
ร่วมกันกระทำ
ทางกาย
ทางกาย
ในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งเอา
ในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งเอา
กันมา
กันมา
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
แล้วขออโหสิกรรม
และขออโหสิกรรม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ประมาท
ที่ประมาท
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ในการนำพากัน
ในการนำพากัน
ให้เกิดการหลงวกวน
ให้เกิดการหลงวกวน
อยู่ในสังสารวัฏทั้งหลาย
อยู่ในสังสารวัฏทั้งหลาย
ในรูปแบบต่างๆ
ในรูปแบบต่างๆ
ของสังสารวัฏ
ของสังสารวัฏ
ที่ออกที่อุปโลกขึ้นมา
ที่อุปโลกขึ้นมา
เป็นสังคม
เป็นสังคม
หรือเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือเป็นเรื่องเฉพาะตัวก็ตาม
หรือเป็นเรื่องเฉพาะตัวก็ตาม
น้อมกราบขออโหสิกรรม
น้อมกราบขออโหสิกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอทุกสิ่งทุกอย่าง
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ทรงโปรดเป็นเป็นประธาน
ทรงโปรดเป็นประธาน
ให้กรรมทั้งหลาย
ให้กรรมทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้า
แห่งข้าพเจ้า
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทิน
เป็นต้นไปด้วยเถิด
โอโหสิเลยสามครั้ง
อโหสิ อโหสิ อโหสิ
อืมโสโสโอเคเอาเท่านั้นแหละลูก